ติดต่อเป็นผู้สนับสนุนรายการครัวกระทะแตกได้ที่ Facebook Fanpage ครัวกระทะแตก
ไม่เกี่ยวกับกูไม่เกี่ยวกับกู ชี้ปมเฮียกูซะงั้นเฮียครับไอ้หม่งมันขุดปมเฮียขึ้นมาครับเฮีย
ติดตามรายการครัวกระทะแตกรายการเที่ยวชิมช็อปทำอาหารสุดทะเล้นของเหล่าหนุ่มหล่อสุดฮอตและเซเลบอุดรธานีได้ที่ Facebook Fanpage ครัวกระทะแตกและทาง YouTube
พี่ถอดเสื้อทำเฮียอะไรครับผมจะไม่พุ่งเหลาชายครับ
พี่ทำอะไรครับ
ด้วยความเคารพมึงไม่บอกกูสักคำเลย เรื่องของกู ครัวกระทะแตกแจกฟรี
ฉากนี้คุ้นๆนะ
เฮียเฮียเฮีย
ครัวกระทะแตกครับ
สั่งซื้อและเป็นเจ้าของเสื้อยืดทีเชิ้ตครัวกระทะแตกสุดเท่ได้แล้ววันนี้เพียง 250 บาทรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทีมงานจะนำไปเป็นค่าโซดาและทุนการศึกษาของน้องๆพริตตี้ ครัวกระทะแตก
สนับสนุนโดย ศูนย์การค้ายูดีทาวน์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่มดนี่ก็เป็นที่รู้จักกันดีนะครับ ใน วงการเสือผู้หญิงนะครับวันนี้ก็ได้มาร่วมงานกับแกแบบเต็มๆไม่คือตอนนี้เราจะบอกว่าเราเป็นทีมงานครัวกระทะแตก
โอ้โห ใช่ด้วย ใช่ครับเราอยู่ในชื่อของครัวฮะแต่กัน
นะฮะ ครับผมในช่วงข่าว
ข้าวเมามัน
เมามันเป็นข่าวในอุดรธานีบ้านเราแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
เอามา ก็ ฮะ
เซเลบชื่อดังอย่างคุณแต้มไป ทานข้าวกับผู้หญิงคนไหนดูหนังกับใคร
โอ
นี่กินข้าวกับคนหนึ่งกินข้าวคนหนึ่งดูหนังคนหนึ่ง
้ยตายแล้ว
ไปเดินช้อปปิ้งก็อีกคนหนึ่งแต่นอนนี่ผมไม่รู้นอนอาจจะนอนรวมกัน
อ้าว ก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะว่าผมตอนผมโทรไปหาเขานะเออคือแต้มฮะ
ครับ
แต้มว่างวะเนี่ย
ทำไมครับ
มาถ่ายรายการด้วยกันหน่อยไม่ว่างพี่ ยังไม่ว่างครับ
ทำไมครับ
ทำเสียงเบามากเลยนะ ผมไอ้ในใจผมนึกนะ
เขานอนอยู่หรือเปล่า
ไม่เปล่าผมนึกว่าเขากำลังช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมของกทมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า คือเขาบอกผมมาคำนึงว่า
โทรไปปุ๊บบอกไม่ว่างเขาทำอะไรอยู่
เอาอยู่เอาอยู่
เอาอยู่
พี่เอาอยู่พี่ ในใจผมคิดดีนะคิดดีว่าแต้มนี่คงจะคิดแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
อ๋อ
แต่ฟังน้ำเสียงแล้วไม่ใช่อ่ะ
อ๋อ
คือมันเงียบอะครับห้องประชุมเราจะเงียบขนาดนั้นก็คือ
ขนาดนั้นก็เลยทีเดียว
เนาะ
อาจจะนอนรวมกันถึง3 คน
ทั้งสามคน
เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะต้องขอขายของก่อนนะฮะนะครับขอบคุณด้วยกับแว่นสปายนะครับที่หลายคนเรียกว่าสปายพลัสนะครับคลิกเข้าไปดูได้ที่ www.facebook.com/spy อุดรธานี
แว่นสปาย เว็บ สปายอุดรธานีฮะ
หรือว่าเป็นสปายมอเตอร์สปอร์ตก็ได้นะครับก็
มีให้เลือกหลายรุ่นครับแล้วแต่เหมาะสมเนาะ
ครับ อ่ะอย่างเช่นตัวคุณมดใส่เนี่ยเป็น
เป็นรุ่นทำมันอะไรวะ
เฮมมี4สีครับ
เฮมเหรอเฮม ใช่
คือเลนส์สีน้ำเงินเลนส์สีแดงเลนส์สีฟ้าเปลี่ยนขาได้ด้วย
ฟ้า ใช่
นะฮะนี่ฮะสปายนะครับผมราคา 5,990 บาทนะครับ
ไม่แพงครับผม
นะโอเคขอบคุณเสื้อก่อน
และขอขอบคุณนะครับ
ขอบคุณเสื้อจาก
เส อร้านสวยๆจาก
ทีมงานเป็นเสื้อลายใหม่ที่แก๊งกปปสนะครับใช้ขึ้นเวที
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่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 วันนี้เราจะไม่คุยเรื่องการเมืองฮะ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ไม่เฉียวไม่เฉียว
อ่าฮะ
ไม่เฉียว
ติดตามร้านเสื้อได้ที่ The Next
ครับ
UD Town
ไปซื้อกันที่นั่นไปอุดหนุนจะมีแมวน้อยนะฮะแมวน้อยนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่า
เดี๋ยวแมวน้อยก็ไปขายด้วย
ใช่
นะครับน้องแมวน้อย
สนนราคาที่ไม่แพงเหมือนกัน
350 บาท
ใช่
นะครับ
อุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
ครับผม350 บาทถ้าคุณต่อเราลดให้300ถ้าเพื่อนกันเอาไป250 บาทนะครับ
อ่ะวันนั้นกูซื้อทำไมเป็น350อ่ะ
อะไรนะ
<laughs> วันนั้น 350 เต็มเลยนะ
อะไร มึงอันนั้นมึงเอาไป2ตัว
อ๋อเหรอโอเค
มึงเอา2 ตัวโอ้มึงนี่ขนาดนั้นก็เลยทีเดียวฮะอ่ะ
ฮ่า ครับผมก็พบกับข่าวแรกเนาะ
วันนี้ ครับผมข่าวแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพเดี๋ยวตัดไปที่ภาพก่อนนะฮะ
ภาพบรรยากาศ นะฮะ
เดี๋ยวเล่าข่าวนิดนึงครับก็เป็นงานอุดรธานีฉลอง121ปี
ใช่เป็นงานรำบวงสรวงที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับผม
ลง Guinness Book
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นงานรำบวงสรวงหรือเปล่าแต่ว่าเขาบอกว่าในงานเนี่ยเป็นการเฉลิมฉลองการก่อตั้งเมืองอุดรธานีโอ้โห121ปี
ใช่
คนนี่แห่ไปซื้อนะฮะ2112นะครับ ออกจริงออกจริงออกจริงๆเท่าไหร่ฮะออกจริงๆ
เป็นไงครับ 02ครับผม
02นะครับผม
ใกล้เคียงครับ
หวยแดกกันลันนาวกันเลยทีเดียว นะครับคุณผู้ชมอ่ะในงานก็เป็น
ก็มีภาพบรรยากาศการฟ้อนรำแล้วก็มีการมอบ
ครับ โอ้มดเนี่ยเดี๋ยว ผมจะบอกนิดนึงนะคุณมดนะผมจะบอกนิดนึงนะ การฟ้อนรำในเมืองอุดรธานีเนี่ยถือว่าเป็นการทำลายสถิติ เพราะว่าปีนี้เนี่ย มีเขาเรียกว่าคนที่มาด้วยใจมาลำด้วยใจ
มาด้วยใจมันทำด้วยใจ
มาลำด้วยใจมาลำด้วยใจถึง 5,000 ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะฮะ
เดี๋ยว
5,000
5,100 คน
5,100
เดี๋ยวแล้วที่ไม่ได้ใจอ่ะ
แต่คนรำทั้งหมดอะ 20,000กว่าคน
อะไรนะฮะ
แล้วที่มาไม่มีใจอ่ะ
เขา มาด้วยใจเขามาด้วยใจประมาณนี้ฮะ
คนรำทั้งหมด20,000กว่าคน
5,000
เออ20,000กว่าคนนะ
แต่ว่าลงกินเนสบุ๊คแถวเดียวหน้าราชภัฏอะ5,120คน
แล้วทำไมลงแค่นั้นวะ
นะครับผมก็ไม่รู้นะครับก็ลง
อืม
Guinness Book ไป
ใช
พูด่ถูกป่าวะ
พูดถูกครับ Guinness Book
อ่ะ Guinness Book นะฮะก็ลงไปแล้วก็ถือว่าชาวอุดรธานีก็โด่งดังไป
อืม
นะครับผม
แล้วภายในงานก็มีการ มอบ ใบคนดีศรีอุดร
ใช่นะครับมีหลายคนที่ได้รับมอบกันไปแต่ว่าผมติดตามเฮียหนุ่ย
อ๋อเฮียหนุ่ย
ยูดีทาว
อยู่ดีทาวน์
เดี๋ยวดูภาพเลยนะฮะนี่นะฮะเดินเดินไปนะครับ เดินไปด้วยโอ้โหนะเดินไปกับคุณปูนะครับพากันเดินไปตั้งแต่บ้าน
อืม เดินไปบ้าน
เดินตั้งแต่บ้านเลย
เพราะว่า
เพราะบ้านคุณหนุ่ยอยู่แถวนั้นนะฮะ
อ๋อ
บ้านคุณหนุ่ยอยู่แถวนั้นก็เดินไปรับมอบคนดีศรีอุดรนะครับก็เป็นอะไรที่น่าประทับใจ
น่าประทับใจครับสำหรับชาวอุดรนะครับ
นะครับ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งอ่ะอีกหนึ่งข่าวครับผมเดี๋ยวเราก่อนที่พักเบรกฮะ
สันตพล
สันตพล
กีฬาสี
ทั้งกีฬาสีทั้งใจดีมอบหมวกกันน็อกมีภาคส่วนเยอะแยะมากมายฮะไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจภูธรอุดรธานีพี่กีโฮม3นะครับ
อืม อืม
ยูดีทาวศูนย์การค้ายูดีทาวนะครับผมวันนั้น
อยู่ในทาว
ก็มีไปฮะคุณสาลี่ คุณปูพี่ปู
อืม
นะครับไปนั่งมอบกัน นะฮะเดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนนะครับนี่โอ้โห
โอ้โห คนนี้ก็ อ๋อใน
มีเต้นไหมฮะคุณว่ามีเต้นไหมฮะ
มีเต้นมาจากไหนครับนี่
เต้นเป็นเต้นเพลงหญิงลีโอ้โหนี่แต่ละสี
อื
แต่ละสีโอ้โหใส่กันทั้งนัวเนียอะไรทีเดียว
มเออน่ารักเนาะ ตายแล้วตายแล้ว
โอ้โห
อ๋อไปในงานก็ยังมีนี่แหละครับนี่เป็นการรำมาเนี่ย
สนุก
มาจากไหนนี่
อะไรนะฮะ
มาจากฝั่งลาวปะ
ใช่ครับผมเป็นบัตสโลบแบบรีมิกแบบใส่กัน
บาสโล อื ม
น่ารักนะฮะ โอเค
สำหรับใครที่อยากไปลาวนะครับ ไม่ไกลฮะ
ใช่ไหมฮะ
ถามทอมมี่ได้
โอ้โห